ทนายท่านหนึ่งมาปรึกษาว่า ลูกความของเขาคนหนึ่ง ได้ฟ้องคดีบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ที่จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชน แต่ยังไม่เข้าตลาดหุ้น เรื่องราวของการฟ้องคดีเป็นเรื่องของการที่ลูกความซื้อคอนโดมิเนียมที่หัวหิน จ่ายเงินไป ศูนย์จุดเก้า ล้านบาท แต่ไม่ได้รับโอนคอนโด ผลของคดีศาลพิพากษาให้โครงการคืนเงิน บริษัทอสังหาริมทรัพย์นี้ต้องคืนเงิน แต่ไม่มีเงินก้อน การคืนเงินจบลงด้วยการขอผ่อนคืนเป็นงวดๆ เพราะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขาดสภาพคล่องจากวิกฤตโควิด ทำให้ผลประกอบการย่ำแย่ ขาดทุน เงินสดหายไปจากบริษัท เจ้าหนี้หลายรายกำลังฟ้องคดีเข้ามา ลูกความได้เงิน เก้าหมื่น บาทในงวดแรก และหลังจากนั้นก็ไม่ได้อีกเลย ติดตามไปที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็ได้คำตอบว่ายังไม่มี ตอนนี้ไม่มีเงิน นั่นหมายถึงบริษัทอสังหาริมทรัพย์นี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามคำพิพากษา กระบวนการต่อไปทางคดีที่ดำเนินการได้ คือการให้ทนายไปตั้งเรื่องบังคับคดีเอาจากทรัพย์สินของบริษัท ยึดทรัพย์แล้วนำออกขายทอดตลาดได้เงินเอามาคืนหนี้ ลำบากลำบนขนาดนี้ การดำเนินการบังคับคดีนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่การจะไปดูว่าตกลงจะยึดทรัพย์สินรายการใดเอาออกขายทอดตลาดดี เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดอยู่มาก เพราะทรัพย์สินหลักๆของบริษัทได้แก่ที่ดินและตัวโครงการ ห้องชุดต่างๆ ติดจำนองค้ำประกันเงินกู้ทั้งหมด หากจะยึดก็คงยึดได้แค่แอร์ ตู้เย็น ของใช้ในสำนักงาน หรือขอยึดที่ดินที่ติดจำนอง เอาออกขายทอดตลาด ถ้าขายได้ได้เงิน แล้วหลังจากคืนเจ้าหนี้จำนองแล้ว ลูกความอาจได้เงินคืน ซึ่งนั่นก็อีกนานโข บริษัทอสังหาริมทรัพย์ไม่กลัว เพราะถ้าไม่ไหวก็ล้มละลายใช้หนี้ ลูกความก็แทบจะไม่ได้อะไรเลย แต่บางคนแม้ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าได้ความสะใจ ตั้งเรื่องยึดทรัพย์หลักที่ติดจำนองกับธนาคารอยู่ ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับกิจการได้ไม่เบาเลยทีเดียว เพราะกิจการจะเดินต่อไปยากขึ้น เขาอาจหันหลังกลับมาขอจ่ายก็ได้ ผมคุยกับทนายไปว่าให้เอางบการเงินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม มาให้ผมดูหน่อย ถ้าดูแล้วเจอเรื่องการเคลื่อนย้าย ถ่ายเททรัพย์สินออกไปจากบริษัท เป็นเหตุให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ ไม่ได้รับชำระหนี้แต่บางส่วนหรือทั้งหมด สามารถฟ้องคดีอาญากรรมการทุกคนของบริษัทได้ ผลที่เกิดขึ้นจะทำให้กรรมการบริษัทต้องโทษจำคุกสูงสุด สาม ปี และหรือปรับ หกหมื่น บาท เป็นไปตามพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคมและมูลนิธิ พศสองสี่เก้าเก้า มาตรา สี่สิบ ทนายถามมาที่ผมว่า ได้ดูงบการเงินแล้ว ไม่เห็นความผิดปกติใดๆ ผมจึงบอกไปว่า จุดที่ผมเอาคลิปหนีบเอาไว้สามแผ่น เป็นจุดที่บริษัททำการย้ายทรัพย์สินออกไปดังนี้ หนึ่ง งบการเงินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบริษัทมหาชนนี้ มีงบการเงินรวม และงบการเงินเฉพาะ
กิจการ
เปรียบเทียบให้เห็นด้วย งบการเงินเฉพาะ
กิจการ
เป็นงบการเงินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์บริษัทเดียวที่ต้องใช้หนี้เราตามคำพิพากษา แต่ปัจจุบันไม่ยอมใช้ ส่วนงบการเงินรวมเป็นงบการเงินของทุกบริษัท ที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ได้เข้าไปลงทุน รวมงบการเงินเฉพาะ
กิจการ
ด้วย อยากให้ลองคิดดูว่าเมื่อบริษัทอสังหาริมทรัพย์เข้าไปลงทุนในบริษัท A B เงินลงทุนในบริษัท A B ถือเป็นทรัพย์สินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ด้วยใช่ไหม คำตอบคือใช่ และถ้า A B ถูกถือหุ้นโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้า A B มีกำไร บริษัทอสังหาริมทรัพย์จะได้แบ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรด้วยใช่หรือไม่ และถ้า A B มีเงินสุทธิหลังจากหักคืนหนี้ไปแล้ว บริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องมีส่วนเป็นเจ้าของของทรัพย์สินสุทธิด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม และถ้า A B มีเงินเหลือ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถจะบริหารจัดการเงินของ A B ผ่านคณะกรรมการบริษัท A B เพื่อเอาเงินของ A B มาช่วยเหลือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ได้ใช่หรือไม่ คำตอบออกมาเป็นว่า ใช่ ข้อที่สอง ในงบการเงินรวม A มีการให้เงินกู้แก่กรรมการ กำกับเลขให้เปิดดูหมายเหตุ จึงรู้ความจริงนี้ โดยในปี หกสอง ปล่อยกู้กรรมการไป ยี่สิบ ล้านบาทโดยประมาณ และในปี หกสาม ปล่อยกู้ไปอีก สามสิบ ล้านบาทโดยประมาณ คำตอบคือเงินปล่อยกู้ให้แก่กรรมการเป็นทรัพย์สินของ A และบริษัทอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นบริษัทแม่ ถือหุ้น A เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า A กำลังผ่องถ่ายทรัพย์สินของ A ออกไปโดยที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ร่วมรู้เห็นด้วย ทำให้ทรัพย์สินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อธิบายไปแล้วในข้อหนึ่งได้รับความเสียหาย ข้อที่สาม การดูว่าบริษัทที่ถูกลงทุนโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ มีบริษัทใดบ้าง มี A B และมีอะไรอีกไหม ให้ดูที่หมายเหตุประกอบงบการเงิน เมื่อรู้แล้วให้ไปคัดงบการเงิน หนังสือรับรองบริษัท และทะเบียนผู้ถือหุ้น บอจห้า มาดู เพื่อหาความสัมพันธ์ของกลุ่มกรรมการและหาว่าในงบการเงินของทุกบริษัท มีการเอาเงินออกโดยการปล่อยเงินกู้ให้แก่กรรมการหรือไม่ และดูว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ หรือบริษัทแม่ ถือหุ้นบริษัทย่อยๆเหล่านั้นเท่าไหร่ จะทำให้เห็นพฤติกรรมการกระทำความผิดได้ โดยมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์เป็นตัวบงการ ทำให้ทรัพย์สินของตัวเองได้รับความเสียหาย เป็นเหตุให้ลูกความในฐานะเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาไม่ได้รับชำระหนี้แต่บางส่วนหรือทั้งหมด การฟ้องคดีอาญาตามมาตรา สี่สิบ ที่บอกไปในตอนต้น อาจฟ้องกรรมการบริษัทอสังหาริมทรัพย์ กรรมการ A B และอื่นๆได้ทั้งหมด เพราะช่วยกันทำให้เจ้าหนี้ไม่ได้รับชำระหนี้ งานนี้ถ้าดำเนินการสืบหาตามที่ผมบอกข้างต้น ก็อย่าให้พูดเลยว่า เมื่อคำฟ้องไปถึงอาจเกิดการเจรจา และถ้าเจรจาไม่สำเร็จศาลทำการประทับรับฟ้องว่าคดีมีมูล การประกันตัวกรรมการทุกคนจะเกิดขึ้น ถึงตอนนั้นหนี้ที่ต้องการจะได้คืนอีก แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท อาจได้คืนทันทีเพื่อแลกกับการให้ถอนฟ้องคดีอาญากรรมการทุกคน เห็นไหมว่าปัญญาแก้ปัญหายากๆได้
แม้ไม่ต้องเรียนกฎหมายแต่ว่างเมื่อไหร่ หยิบกฎหมายมาอ่าน อ่านไปเรื่อยๆ กับเรื่องที่เราสนใจ คนนั้นก็เก่งขึ้นมาได้ หาที่ปรึกษาที่ใช่ แล้วคุณจะชนะ